โอเค สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ กับอุบะอุบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟ304 นะครับ อ่ะ โอเค ก็ เดี๋ยวพามาดูแล้วกันนะครับ เป็นต้องเรียกว่าเป็นสัปดาห์ ของผม ซึ่งแบบโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ต้องพูดเลย เอาศึกดวลก่อนแล้วกันครับ ศึกดวลรอบนี้นะ ผมอยู่ในฝั่งฮีโร่นะครับ ปกติเนี่ย อย่างผมเนี่ยก็จะกับคุณเดเลเวก้าก็จะอยู่คนละฟากคนละฝั่งกันมาตลอด แต่ครั้งนี้ ได้มาเจอกันนะครับ บอกเลยว่าแมตช์นี้ตึงมาก เดี๋ยวเราลองไปกดดูนะครับ คือผมเล่นไปอ่ะ ผมก็จะกดข้ามแล้ว เพราะว่าผมคิดว่าผมแพ้ละ อันเนี้ยจริงๆนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าคุณเดเลเวก้าไม่ยอมใส่หมาเฝ้าบ้านมา ถ้าเกิดเขาใส่หมาเฝ้าบ้านมา ผมก็น่าจะแพ้นะ เขาใส่มาเป็นตัว จีนอสเลเวล2 เอ้ย จีนอสเวอร์ชัน2 นะครับ ร่าง2 ก็เป็นหน้ากากหวานของเขานะ ที่ตบมา คือข้อเสียของ ผมที่จะสู้เขาไม่ได้เนี่ย คือหน้ากากหวานเขาอะมีอาวุธ3ดาวครับ แต่หน้ากากหวานผมไม่มี เพราะฉะนั้นเขาจะ boost ความเร็วได้มากกว่าผม นะ โอเค ก็เป็นผมเปิดไปละ เนี่ยถ้าเกิดเขามีหมาเฝ้าบ้านนะ ผมก็แพ้นะเนี่ย เอาจริงๆ เขาไม่ได้ใส่มา ถือว่าเขายังปานีให้อยู่นะ แล้วก็เป็นหมาเฝ้าบ้านผมตบไปครับ นี่อาวุธ3ดาวนะ แล้วก็ผมเอา โอ้โห ทีเดียวแฟดผมเกือบไม่รอดนะ แต่ยังรอดอยู่ แต่ก็ไม่ได้ค่อยมีประโยชน์อะไรมากหรอกแฟด แต่ว่าผมเอามา คือมันตายอะ เวลาแฟดตายมันก็ยังดีกว่าเอาซอมบี้แมนมาตายแล้วเป็นถังเลือดให้ทัตสึมากินออกปะ ก็เลยเอาแฟดมาดีกว่า เพราะว่ายังไม่มีตัวแบบสาย อาวุธดีๆนะครับ ปาดเข้าไปครับ ดอกนี้ อ่ะผมยังอยู่ แล้วเขาก็ปาดมา เรียบร้อย แฟดมองเท่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ หน้ากากหวานเขาได้เปิดก่อนแล้ว รอบนี้ตบมาครับ ตบมา แล้วก็บูทขึ้นมา อ้าว อ๋อ เขาบูทเขาเร็วอยู่แล้ว โอเค ไป แล้วก็หน้ากากหวานผม ดอกนี้ผมจะรอดหรือเปล่า สภาพค่อนข้างล่อแร่ <laughs> สภาพค่อนข้างล่อแร่แล้วนะ แล้วก็จีนอส ยังอยู่ ยังอยู่ แต่ว่าต้องบอกว่าจีนอสของคุณเดเลเวก้านี่คือถอดของไปเยอะนะ ถอดของไปแล้วนะ แต่ว่าหน้ากากหวานยัง5ดาวม่วงอยู่ อ่ะ ฟาดไปครับ ยังอยู่ดีทุกตัว แล้วก็ปู่บอมจิ้มมาจิ้มกลับ อ่ะแล้วก็ลุกแล้วก็นอนอยู่อย่างนี้แหละซอมบี้แมนไม่ได้มีอะไร นี่แต่ว่าผมอ่ะผมรู้ละหลังๆเนี่ยผม เริ่มอัดความเร็วให้ตัวไอ้อะไรนะ อัศวินขับเคลื่อนแล้ว เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดอัศวินขับเคลื่อนเราออกช้ากว่าเราจะเสียเปรียบผมก็เลยต้องใส่ความเร็วให้อัศวินขับเคลื่อนด้วยต่อให้มันลดไป 90% น่ะมันก็ยังแบบเร็วกว่าขับเคลื่อนฝั่งศัตรูอยู่อย่างเงี้ย ตบไปครับตบไป turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย turn ที่3ละ มาดอกนี้จะรอดไหมครับ ยังอยู่เพราะ turn นี้มันยังสร้างโล่อยู่ แล้วก็จีนอสมาครับ เจนอส อ่ะโกงความตายมากหน้ากากหวานผม แต่รอบนี้ล่ะ ทุกตัวของเขาก็ยังคงอยู่ดีกว่าผมอะดูท่านะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ มา เป็นอะไรที่ยืดเยื้อมาก ในฝั่งฮีโร่เนี่ยเพราะมันไม่มีโซนิกไม่มียุงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแบบโจซีอ้าวเรียบร้อยแล้วไปแล้วหน้ากากหวานผมดอกนี้ ภาพก็ให้ ยังอยู่นะครับ <laughs> แต่ดอกนี้แหละ6 ล้านเรียบร้อยผมเหลือ2ตัวนะ เหลือความหวังของหมู่บ้านก็คือทัตสึมากิกับหมาเฝ้าบ้านของผมกับเขาที่ยังอยู่ครบทีมนะครับและก็ความไวอันเป็นเลิศคือได้เปิดก่อนรัวๆ ยังอยู่ มาจีนอสดอกนี้เท่าไหร่ครับ ไม่เข้ายังไม่เข้าโล่ยังใช้การได้อยู่นะครับ โอ้โหคือโดนยับยับอะเพราะว่าปกติใช้หน้ากากหวานบูตความเร็วให้ใช่ไหมแล้ว2ตัวนี้มันไม่ได้อัดความเร็วมาเลยก็อยู่กันไปท้ายไปเลยพอหน้ากากหวานไม่อยู่ ไปครับทัตสึมากิของผมเข้าเปล่า ยังไม่เข้ายังติดโล่อยู่ อ่ะโดนรับแรงกระแทกแบบจัดเต็ม6 ล้าน damage นะ มาแล้วก็โดนเขาเปิดก่อนทั้งทีมอีกเหมือนเดิม หน้ากากหวานฮิวเลือดครับพร้อมกับตบ ทัตสึมากิมาอีกอ่ะ แต่ผมไม่ตายง่ายๆหรอก <laughs> อ่ะนี่ไงเนี่ยเป็นถังเลือดให้ทัตสึมากิอ่ะซอมบี้แมนอ่ะ คือจะดีอย่างเดียวก็คือดีกันพวกที่ตี3ตัวหน้าพวกอย่างนะมาเฝ้าบ้านหรืออัศวินขับเคลื่อนอ้าวดับไปแล้วครับนอนไปแล้ว ไอ้ซอมบี้แมนเนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อแบบถ้าเกิดมันแบบผลต้านทานสูงมากไม่ติดฟอสอะไรเงี้ย จะเป็นตัวที่แบบกันได้ดีมาก กันพวกอัศวินขับเคลื่อนหมาเฝ้าบ้านหรืออะไรที่มันตี3ตัวหน้าครับ อ่ะทัตสึมากิผมยังโกงความตายอยู่ นะดูดเลือดละนี่โดนเต็มๆ3ตัวหลังโดนเต็มๆยังไงยังไง ย้ำไปอีกย้ำไปอีก ช็อตนี้ ยังอยู่ แต่หน้ากากหวานต้องแล้วล่ะเรียบร้อย มาเหลือทัตสึมากิเขากับผมยังเหลือ2ตัวอยู่นะ ซอมบี้แมนซอมบี้แมนดับแล้วยังไงครับ ปาบเขาให้ ดูดเลือดอีกโหดูดเลือดแรงดูดเลือดแรงมาก คือแบบเอาจริงๆตอนแรกที่เหลือผมเหลือ2ตัวแล้วเขาเหลือ6ตัวเนี่ยก็คือผมจะกดข้ามแล้วเพราะว่าผมคิดว่า ไม่น่ารอดแน่นอนอะไรเงี้ย แต่ผมก็อ่ะกดดูซะหน่อยรอดูซะหน่อยแล้วกันว่าจะแพ้ยังไง นะครับ ปรากฏว่าชนะเฉย ยังไงครับ สักทีสักที เรียบร้อยนะครับก็เป็นผมที่ได้แชมป์ไปในรอบนี้จริงๆถ้าเกิดเดเลเวก้าเนี่ยใส่หมาเฝ้าบ้านผมก็แพ้นะครับผมเป็นดวงแพ้เดเลเวก้าไม่ว่าผมจะพลังเยอะเท่าไหร่ผมก็จะแพ้เขานะครับ อันนี้เป็นแบบเป็นดวง เป็นอย่างนั้นตลอดผมพลังเยอะกว่าเท่าไหร่ก็จะแพ้เขาตลอดแล้วก็เขตศึกไร้สิ้นสุดนะครับก็ รอบนี้อาทิตย์นี้ก็เป็นผมที่ได้แชมป์ไปนะครับก็เจอกับคนเดเลเวก้าผมนี่ไม่แทบจะไม่เคยชนะเดเลเวก้าในนี้เลยนะครับแล้วก็ครั้งนี้น่าจะเป็นแบบ โอ้ พอผมเจอแก๊งเนี่ย VNMX เนี่ยก็ไม่ได้แชมป์อีกเลยเพราะว่าเขาโหดกันนะครับแก๊งนั้นนะครับ ก็มาเจอกับเอาดูคุณเดเลเวก้ารอบนี้ก่อนอันนี้เป็นทีมเต็มละ แต่เขาไม่ได้ใส่เขาอีกแล้วนะเขาใส่ตัวเนี่ย ชื่ออะไรนะวัคซีนแมงร่าง2ไม่ได้ใส่หมาเฝ้าบ้านถ้าเกิดเขาใส่หมาเฝ้าบ้านมาผมก็น่าจะแพ้นะ ผมปาดไปก่อนครับโซนิกผมเร็วกว่าโซนิกผมเร็วกว่าหน่อย แล้วก็โซนิกเขา อ๋อผมโดนปู่บอมผมพอดีนะซึ่งปู่บอมมันก็สายถึกอยู่แล้วก็รับ damage ไว้อยู่นะครับ ทัตสึมากิไปครับดอกนี้ ยังโหยังติดไม่ย่ออยู่ยังติดไม่ย่ออยู่แล้วก็หมาเฝ้าบ้านปาดเข้าไปครับ โล่ยังอยู่ดีอยู่นะ ไล่ตีตัวโซนิกไปนะครับ โอ้โห มาครับแต่ว่า ผมได้ใช้หมาเฝ้าบ้านไงเขาก็เลยไม่มีลูกไฟเล่นพอทัตสึมากิไม่ได้ออก skill ก็เลยแบบ หงอยๆหน่อยนะครับ อ่ะยุง ulti ไปครับ เรียบร้อยอัศวินขับเคลื่อนไปแล้ว อ่ะ ปู่บอมผมบ้าง ป้าบก็ให้เรียบร้อยครับโดน4ตัวพร้อมกับอัศวินขับเคลื่อนปาดเข้าไป แต่ยังอยู่ครับ อยู่ไหมอ่ะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ มา turn 2โซนิก ปาดใส่ปู่บอมครับ พร้อมกับไล่ตีของยุงยุงนี้ก็คือติด meta ยาวนานมาก มากจริงๆ คืออยู่ยงคงกระพันมากยุงเนี่ยจนทัตสึมากิเข้ามา OP แล้วก็ จะเลิกยุคทัตสึมากิแล้วยุงยังไม่หายไปจาก meta นะครับ โหดจริงๆตอนแรกคิดว่าคอปู่บอมมายุงไม่น่ารอดแล้วแหละแต่ก็ ก็ยังโหดอยู่ มาครับยุงก็ยังไล่ตอมอยู่นะฮะ รอบนี้เรียบร้อยยัง ป้าบก็ให้ ดอกนี้ต้องแล้วแหละ เรียบร้อยครับจะยังดิ โอ้ยังอยู่อีก แต่ดอกนี้ต้องแล้วล่ะ ไปครับโซนิก ป้าบก็ให้6,900,000เรียบร้อยไปครับ แล้วก็มาเจอ คุณ VNMX Sorry นะที่ เป็น Sorry ตัวปลอมใช่ไหมเพราะจริงๆแล้วคือคุณฟาลั่นใช่ไหมครับที่อยู่เซิร์ฟ300เท่าไหร่นะ305ถึง310ใช่ไหม แต่แก๊งนี้ผมเห็นเขาโพสต์กันในบอร์ดประจำนะครับแก๊งเนี่ยแก๊งซอรี่เนี่ยนะครับอ่ะเราลองมาดูแมปนี้กันหน่อยละกันนะครับ ไปครับก็เปิดที่ โซนิกของผมนะ อ๋อฝั่งนี้เขาไม่มีโซนิก แต่ปาดโกเคสึไปแต่โกเคสึถึกเลือดเยอะ ป้าก็ให้เกาะยังไม่แตกโล่ยังอยู่ดีนะครับ ไปทัตสึมากิ แล้วก็ไล่ตี ดอกนี้เรียบร้อยอยู่ ป้าบก็ให้เท่าไหร่7,200,000ครับหมาพ่อบ้านผม ไปเรียบร้อยแล้วไอตัวอะไรนะซอมบี้แมนแล้วก็ปาดทัตสึมากิเข้าไปครับ ทัตสึมากิเขาได้ออก skill บ้างแล้วทีนี้โอ้เป็นอาวุธ3ดาวด้วยนะ โดนฟอสยกเว้นปู่บอมตัวเดียว อ่ะเปลี่ยนร่างละ ฟื้นมาแล้วก็หายไปฟื้นมาแล้วก็นอนลงนะครับ มา อ๋อเขาไม่มียุงด้วยนี่ มาจะเจอรูนผมไป แล้วก็ปาดไปครับ7,600,000เรียบร้อยไหมอ๋อยังอยู่ ยังอยู่โจซีนี้ทำไมถึกจังโดนเขาปาดกลับบ้างครับรอบนี้เท่าไหร่1,600,000ฮะยังอยู่ยังอยู่ มา turn ที่2ครับ จิ้มไปที่ทัตสึมากิร่าง2พร้อมกับยุงไล่ตีอีก1ช็อตยังอยู่ฮะ แต่ว่ารอบนี้ทัตสึมากิผมต้องแล้วล่ะ ไล่ตีตัวไหนไล่ตีโจซี โจเซ่อ่ะ ยังอยู่อีกแสดงว่าเขาปั้นโจเซ่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆมาเฝ้าบ้านครับยุงไล่ตีเรียบร้อยไหมเรียบร้อยฮะ แล้วก็ยุงไล่ตีธรรมดากับทัตสึมากิไป ยังหิวเลือดขึ้นมาอยู่ พร้อมกับอันติ ปู่บอมจิ้มไปครับ ปู่บอมจิ้มไป ต้องเรียบร้อยแล้วแหละช็อตนี้ โอเค แล้วก็นอนไปเหลือแค่อัศวินขับเคลื่อนตัวเดียว แต่ผมได้ออกก่อน เพราะผมใส่ speed มา ไล่ตี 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 โอเค เรียบร้อยก็ โอ้ เป็นผมที่ได้แชมป์ไปนะครับ คือถ้าเกิดเจอแบบเซิร์ฟของพวก3เท่าไหร่นะ3ประมาณ328 326อะไรละแวกนั้นน่ะ เจอแก๊ง VNMX ผมก็ไม่ได้แชมป์หรอกนะครับ โห ผม เคยได้แชมป์หรือเปล่าเนี่ย หรือว่านี่เป็นแชมป์ครั้งแรกหรือเปล่า จำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแพ้ตลอด เจอใครก็แพ้ตลอดนะครับ ก็ถือว่าอาทิตย์นี้ ได้กรอบนี้มานะครับ ได้กรอบนี้มาถือว่า อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของผมแล้วกันนะ สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ กรอบอยู่ไหน มาแล้วกรอบนี้นะครับ แล้วก็มีกรอบอะไรนะ กรอบโปรไฟล์แชมป์ฮีโร่นะครับ เป็นอาทิตย์ของผมสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน อาทิตย์หน้าเจอใครก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายแล้วกัน นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.